กิโลตายข้างหน้าพี่น้องบนทางค่วมไปอินไปหยาบ <c oughs> มีหน่อยลงยางหายอ่อนผ้าอิงโต๊ะข้างหน้ามันในหัวคนทางกัไละขี่ต้มมัร้ายไปทางนี้มันมอมนในพี่น้องขี่รถประมาณ <c oughs> ขั้นแม็นทางดีๆนะขี่รถไว้หอดชิพหน้าที่เด็ก็ัหอดหน้านะ <c oughs> ไปทางบ้านทุ่นสูงมันก็ไก่ผัวมันเบิ่กผัว พี son, ่น okay, ah. <audio> ้องซะอ่อนเพื All ่นผ่าน uh. ้องเปื่นบืนนุ่นทรายแล้วปะผ่าน้องเสือกเด้อกอดแอวดีๆลูกกอดแอวดีๆดดิเมนสิเดียวหูรถอ้าสี่น้องมาทางนี้ก็สิลำบากแบบนี้เมื่อคืนดอกกลัวเมืองแม่ยู่งหายโอ้ยผ้าอย่าผ้าพี่น้องเอาขึ้นเออเอออุ้ยมันดินทรายโพดโพดแท้นี่นะ รมาบ่ได้ดอกมันเอ้ยเดี <laughs> <laughs> ย๋ยวไปทางม้องกับไก่เปอย่างให้จักน้อยเนาะ <laughs> ทางไปหน้า <laughs> ใส่ขั้นหน้าไ <laughs> ปดูป่าป่ป่าป่าปาดูถ่ายอยู่หน้าไปดูป่า เลยก่อนไปโอ้ยน้องหอมยางพี่น้องพี่น้องเออมาทางนี้เป็นเนี่น้อยยางจนว่าครึ่งทางเบร์เบร์กอดแอวเอื้อยแน่นๆดุมากกว่าครึทางกระดะมาหอมกับแลนน้ำดูนอนหน้าเพื่อนเขามานอนบ้านพี่น้อง คนทางมันเหนาะเครื่องทางมากค่ะพี่น้อวิดหวยวิดหวยนี่ก็สีไข่แนวน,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 น้องพี่น้องเมย์หน่อยกับย่างไปก่อนส่วนหนึ่งย่างเครื่องทางมาสัน่นซะไปไปเบิ่งน้ำกันทางลงหวยพี่น้องทางลงหวยเมย์นหน่อยขามาถาเพิ่นเนาะเพราะมันขี่สอนกันบ่ได้เองเด้ มันทางมันยังหยากอยู่นไปก่านแก่เขาก็คือสีมาบบวด้ดเราพี่น้องทางนี้เพราะว่ามันมีร้ายหมองหยากเนาะมาหยาหมองเดียแต่น้ำหัวอันกระโบกแหละลมใสโอ้สิขึ้นตรงนี้ได้บ่นน้องนีพี่น้องทางขึ้นมันก็ะชี้อย่างหยาบไม่น้อยนึงเนาะ เสาอ่อนกําหนดเสาอ่อนกหนดพ้นลงมาแล้วนี้หองยลงได้ยีรากอดเอื้อยดีๆลูกด้ยมีเงหน่อยกับมือล่ะเสาหวากหวากล่ะถ้าเบิ้งมนติดผึ่งนีได้บออ่อนเล้ยดีๆได้เอาดีๆได้ดีนาะดีน้อ มึงแมวก้อนโน่นสายขนัด่างกากระเดะเมื่อยไม่น้อยกับจิ้ขี่รถเด้อบันพี่น้องไม่น้อยกับจิตรีโรเตอรถเป็นหันละที่หอดพี่น้องเอ้ยเบรบรคดนบัานนี้อู้แลนดเอาเด้อหอมเด้อมันขึ้นบ่ได้มันซีคนแนละลูกเอ้ยมันชามคนแนละ อุ้ยอวนทางปุกบทางสายในน,ยน้อยจนรถกันเด้อกัน,นเด้อ,อออกกันยูมานาเลยพี่น้อง้องตอนนี้ก็มาฮอตหน้าเป็นทีเรียบร้อยนอแต่ลืมยังลืมสบายดีนะพี่น้องสบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องเอฟซี FC. วันุดกุชน,น้อพี่น้อ,มนองมาอนี้มาอันมาทางบ้านตัวเองบรนหวัวพี่น้องถ้าทางบันหัวมันไก่กลัวแต่ว่าบนทางมันหยากแนหยากหยากกลัวทางพูนยู่แต่ว่าทางพูนทงไก กับอ่อนวะสำหรับอ่อนวันวนทางนี้ไข้กลัวมันแบบขี้ข้าเดียวเขาก็หอดเลยต้อบุญออกกีเกะเป็นชั่วโมงปัวสีหอดนะพี่น้องอันนี้ก็มาหอดหน้าเรียบร้อยจ้ามันนี่ออกหน้าคือกัานะพง่น้องออกมาว่าพังเบืองว่าสิไดปันเขาหรือว่ามีอะไรเนาะบางเธอว่ามีคนสีปันเขาาว่ามีคนปันไรอะหลุดหลุดเขารลดปันเขาเขาสีมาปันหายแล้าว่าหน้าเดียวเขาโบปันใดเลยพี่น้องาว่ามีหมูปันเออปันผองพระเจ้าเลยเนาะพี่น้องมันจากสับายปันแหละแล้วหน้าแล้วก็สับายพอได้ออกเลยเขาเมื่อนอนบ้านเนาะพี่น้องน ตอนนี้ก็ยู่หนะพี่น้องมาพี่น้องทางมาลันทดซะละเกินทางทางนี้ก็ลันทดมาทางไหนก็ลันลันทดบ่ออันก็คือกันมันปาดกัดน,นะพี่นอออ้องฮะกินขอกินเขาท่านอะไรกินเขาสันมีน้องเออมาหน้าทา่านอะไรกินอันนี้บริกิกินว่อตอนสามากินอยู่เมื่อหน้าเอาเนาะนี่เนาะพี่น้องอันนี้คือทางลัดมาแตอ,อันเพ้่นสูงเพื่อนสูง มาแต่คนสูงพูดเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไปผูกพี่น้องไปเหาะยู่ผูกผูกงูอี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 กมาบันหวยกับไก่แล้วพี่น้องเออทางนี้ทางนี้ไก่บัดมาทางนี้เนาะทางนี้คือทางลัดอันนี้ทางมามาหน้าแบบมาปกติถาทางสบายเขาจะกะทีเทียวทางนี้แต่ว่าทางมันยากหมองห่วยซึ่งก็จะเลยบกมาเนาะแล้วก็มันมีดินทรายายแล้วก็ทางนะฮะมันลมมันเป็นหนำออกว่นพี่น้องก็จะเลยบ่เดียวเลย เวลาแกเขาวแกเพียกับบริเกนเนาะมาแกทางลาดทางอันพุ่งสูงเอาปู่ไกลๆเดีพี่น้องขี้ข้าเดียวแค่เดียวกระหอดนี่แป๊บเดียวให้พี่น้องเด็กๆมาต้อนหับมาเดียวไอ้เงี้ยเงี้ยเด็กๆเด็กๆพี่น้องเนี่ยแต่เพื่อนแต่คนเนี่อันนั่งคนจะไปอยู่พักคาแล้วมีคนจะไปอยู่พักคาแล้วเมื่อคืนในแมวเป็นเมื่อปลาพี่น้อง มีมืงอะไรมั้งฮะซาบะซาบะแล้วแม่โหลดซองค่ะโหลดนอนก็ไม่ต้กขี่ตุ่มตุ่มเนียโอ้โหดตุเรงตงตุแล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 งตุลงตุเลงของตุงงตุเลตงตาเลยตุลงตุลงตุเลงตุงตุเลงตุเลงตุเลงงตุเลตงตุเลงตุลงตุเลงลงตงตุงตุงตงตุง แกเอ้ยอีพี่น้องเด็กๆนะเีตัวน่ารักอมาผ่านอันเดียกกัดันกดตัวใจตาหนีได้อันนั่งตาสีฝ้ามาแมนเนาะอ่ะพี่สาขาวพีตาสีฟ้าพี่คขาเขาเอ้ยคูพี่น้องตาพิ่งงามด้่เท่านี่ยใช่บนหิววขาแล้วยังจกินพอยอเนจีหัวตักแตนตักแตนมันเนี่ย โอ้เชิงม้าขึ้งเมฆมาเอะไรนี่จะมาป้านี่จะหาครับใช่จ้ะปลาคอหน่อยเออพอดีมาแกงใส่การบัวมีการบัวใช่เบ่งก่อนนี่ปลาคอพี่น้องปลาคอน้อยพอดีแล้วแกงเป็นตัวเป็นตัวเหรอพอดีเลยพี่น้องเอามาแกงกินแรงมาแรง <laughs> đưa mà ẩn mà chú rèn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  chú đen, chú đen, chú đen. chú đen, chú, chú, chú mà lại mà lại chú rèn chú rèn chú đen. กนนินข้าวเส้าหัวมันหัวเต้นรวมเลยรวมมิีจีน,น่ายน้ำเดิววพ่อข้าวบะปูพีชจีน่ยมีจีน่าย2อ,องตู่สามตูแล้วก็ไม่งมันแล้วก็จะกระเตนอี้เหือหพอ้แ่กุ่โยกวาทถ้าไหนก็จอบแต่โคสิคบค้าเขานาะ ขัวแมงร่วมแมงมันตักแตนจีน่าอ okay. ีกหนึ่งจ oh, ั้วจะไปนั่ซื้อจีนายกับแบบบอดี้ไซค์อันนี้แมงมันแมงมันหน้าตาตาจีเป็นนนี้รสสารมันก็แตกต่างจากจีน่าอยู่พี่เนาะที่ท่ามันแตกต่างกันแตกต่างกันหมองรสสารหน้าตาบางที่น่ากับขึ้นขายนี่น้อพี่เนาะเขาสาวใี้หน่อยตำทั่วตำทั่วกันสมพักกัน สมภาคซื้อมาแต่ละแบบเหมือนอละก็ผสม,มอันเรียกไงเคยยังเกาะหม่ำพี่น้องหม่ำเมนบอกปะหม่ำหม่ำซีนหม่ำซีนอืม,มกินปั่นเสาเนาะมัน <c oughs> กินอยู่ใครอยู่นาแสบพักไปเกี่ยวเขาคนเดียวลอกปั่นเขาพี่น้องแม่นไปเกี่ยวเขาคนเดียวท่านเออไปเกี่ยวเขาพี่น้องนาทิ่กัน,นพี่น้องกินมือนี้เด้อร์ขับเสาแหนมซีนอ่อนมาแล้วอัน ตามักทั่วอันนี้กัวมีกับอันนี้ไข่ไข่พี่ไข่ปิ้งไข่หนึ่งไข่หนึ่งพี่น้องผักเอาไว้ด้วต้มผักแล้วก็มีขู่เอ้ยมีถอดถอดมะกขวยมีหนึ่งมันพร้อมนี่พี่น้องหนึ่งมันตุนกินข้าวเสาร์หน้าแล้วฟูเสาร์อีงี่ยมวิ่หิวดอกผู้ยังยืนห้ามไม่แม่กินข้าวนะฮามใช่แมงมันนะอทั้งรังแม่เออลืมพ่อว่าลืมไปลืมไปตั้งแต่ เลี้งองเสียพี่น้องกดตะขี้เขายาวนะพี่น้องน่ก็ละเพื่อขี้เจ๊ขส้เจ๊มันหมอกเต็มผเขาตวมีกี่วาเขาเียลเลยเห้นบอกนาเขาจะเขาจะจางได้งพี่น้องไปจุมคนไล่ๆน่ะจ้างนาควรอะไรพอจ้างนะพหนาปีดวงบอกเพระม่เนาะติมเนาะเลเล่แต่ว่านี่นาเขาจะเธอเล้ยนาเธอปุิมนาเธอุสิม อาพันหน้าพันซีมันอยู่ผีพุ่นมะป้านย่าเป็นปลาแนวกับหน้าปลาเลื้ยงพี่น้องเอ้ยปลาเลื้ยงพี่น้งมาหน้ามึงเห็นปลาทองมาอยู่พี่น้องมึงสาวซงส,สชปปัชุปป่ยเพื่อนเนี่ยชุ่เพนลลัดไปทางนั้นน้าแม่ปลานะลัดไปทางนั้นเนาะพันพันสูงอ่อนหน้ามาทางบ้านเลยข้าวบ,บนวม,มันละมีนสองทางเอออ้อมฮะอ้อ,อมาอมาทางพันสูงเอออ้อมน้าไวรัสน้าไก่ข้าวมไก่อ้อบุดบุดบุดน้พี่น้องอ่อมรัดมานี่ กลัวเขาอะไรล่ะบัตทานั้นมถัดนีมันยากมองนั้นได้แม่ยางกันเคืองางเนาะมาข้ากันแล้วไม่ขี่ผ่าหัวยเนาะเปนการซนั้นเนาะพอไม่กเด้พอเ่ิดกายเนาะถ้าทางนั้นขี่ยังจนกลดันหกกาคือตานายอนมบกกาน้อหย่นตัวขนาี่จิงไม่ขีตโวขาน่าพี่เจ็บอีเลยกินข้าวด้วพี่น้องมันามันเลยพี่น้อง ไม่น่อกินซ้ำเธอแหละปีนขุมแหละนี่หน้าตื่สชิร้ายหน้าเปรี้ยงหน้าบ่งนี่เพิ่อยังวันเห็นเหล่าออกมาอยู่เนาะเชื่อมกบบัวนอนหลับแล้วนายบ้านพี่น้องนอนทาปันเขากินเขาอิ่มก็นอนทาประมาณทีเฟียเนาะจังสีเด็ปันเขานอนเสร็จแล้วกินนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะทำมาก็อย่าลืมเลือกดไลค์กดแชร์กำลังแจกันนี้ด้อพี่น้อง ไว้พอกันใหมคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายพักผ่อนนอนกับพี่น้องกินแล้วก็น,นอนนอนอยู่หน้าบรรยากาศลมเย็นเย็นตาก็จะมาปั่นข่าวพี่น้อง